ทำไมต้องสอนเปิดตาที่สาม ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ ช่วงนี้ต้องดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายสดชื่นนะคะเพราะว่าในร่างกายของเรามีน้ำถึง 70% เพราะฉะนั้น เราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะดื่มน้ำวันละ3 ลิตรใช่ไหมคะถ้าใครไม่รู้ว่าจะดื่มน้ำเท่าไหร่เราก็หาขวดตั้งไว้นะค่ะ ที่หมอภาจะมาพูดในเรื่องของที่สอนเปิดตาที่3หมอภาใช้ประสบการณ์ของหมอภาถึง 90% นะคะและส่วนประมาณอีก คือหมอภามีความรู้สึกจากตรงนี้แล้ว นะมีความรู้สึกจาก การเปิดตาที่3และหมอภาก็เลยไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่า มันคืออะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะค่ะตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นหมอภาจะอิงหัวข้อ จากที่หมอภาเคยบอกว่าหยุดความคิดนะเพราะนั่นคือข้อที่1คือการรับรู้หมอภาได้รับรู้ถึงความรู้สึก ในร่างกายที่มันเบาสบายใช่ไหมมันเบาสบายไม่มีความก็เมื่อรับรู้ถึงการรู้สึกเหมือนสบายสบายนะและก็มาความรู้สึกนะความรู้สึกจากข้างในรู้สึก มันโปร่งโล่งสบายบอกไม่ถูกอะ ถ้าเกิดว่ามีความ นะหัวข้อคือชอบไม่ชอบนะจากความรู้สึกก็คือรู้สึกชอบ และเป็นสิ่งที่ปรารถนาแต่ก็ยังมีความ ลังเลสงสัยตัวเองว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรนะคือถ้าเทียบจากคือสมัยก่อน ถ้าใครได้ฟังคลิปคนก่อนหน้าคือหมอภาก็จะเล่าประวัติใช่ไหมที่หมอภาคือ เหมือนผ่านประสบการณ์อะไรมาหลายอย่างตอนนั้นคือความในใจมีความรู้สึกเหมือน มีทั้งความลังเลสงสัยความกลัวความประมาททุกอย่างรวมอยู่ในตัวตนของหมอภาเลยค่ะ นะรวมอยู่ในตนของภาแต่สิ่งนั้นอะ มันหลุดออกมาได้เลยโดยที่เราไม่รู้ตัว โดยที่ไม่รู้ตัวนะมารู้ตัวอีกทีรู้สึกว่าการเวลาที่ผ่านไปตรงนั้นมันรู้สึกเหมือนจิตของเราอะความรู้สึกจากข้างในมันโปร่งโล่งสบายนะค่ะนี่คือข้อที่2เกิดจากความรู้สึกที่ดีเกิดความชอบในสิ่งนี้นะเกิดความรู้สึกที่ดีเกิดความชอบ นะคะนี้มาสู่ในเรื่องของข้อที่3ก็คือการเกิดอารมณ์ เกิดอารมณ์เกิดอารมณ์เมื่อ ต่อยอดจากข้อที่2คือความรู้สึกที่ดีพอเกิดอารมณ์อารมณ์ตรงนี้ก็เลย สบายสบายใช่ไหม รู้สึกมันแบบเหมือน ไม่หงุดหงิดไม่โกรธไม่เครียดไม่อะไรนะแต่ก็ยัง มีอารมณ์ที่แบบเหมือน เหมือนได้รับฟังเสียงเพลงก็เกิดจาก มีอารมณ์คล้อยตามจากสิ่งนั้นอยู่นะหรือจะกิน รสชาติของอาหารก็รู้สึกยังมีความอร่อยไม่อร่อยอยู่นะหรือ อาจจะมีความรู้สึกถึง แรงปะทะจากภายนอกสิ่งเร้าใช่ไหมคือคนเราอ่ะมันต้องมีในเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าจะต้องมีคน ชอบไม่ชอบเราเหมือนกันแต่อาจจะมีคนนินทาว่าหรืออะไรต่างๆการรอบนอกนะสิ่งรอบนอกมาบางครั้งอาจจะกระทบแค่ผิวเผินแต่บางครั้งอาจจะกระทบในจิตของเราแค่ผ่านแต่ มีความรู้สึกไหมมีความรู้สึกแต่ ไม่เข้าถึงอารมณ์เห็นไหมคะ ไม่เข้าถึงอารมณ์นี่คือจากความรู้สึกของหมอภานะคะที่เกิดจากอารมณ์ข้างใน เกิดจากอารมณ์ข้างในเหมือนกับว่ามีใครมา ทำร้ายเราใช่ อาจจะอยู่ๆคือ ตบหน้าเราโดยไม่รู้สาเหตุ เรารู้สึกโกรธไหมโกรธ แต่เราก็จะไม่ เกลียดเขาเห็นไหมคะ มันต่างกันนะ มันต่างกันคำนี้ รู้สึกโกรธแต่เราไม่เข้าถึงอารมณ์จากข้างในเราจึงไม่รู้สึกเกลียด เมื่อเราไม่เข้าถึงอารมณ์ข้างในเราไม่รู้สึกเกลียด ก็เกิดการตัดสินใจ เกิดการตัดสินใจว่า ฟังดูเนี่ยเกิดตัดสินใจว่าสิ่งนี้คือ มันมีความสุขแบบสุดๆใช่ไหมมันมีความสุข สบายสบายค่ะ ก็เกิดความรู้สึกเหมือนอะไรคะ กาลิลีโอคือ การ ไม่รับรู้เอาสิ่งเร้า ที่เป็นลบเข้าสู่จิตภายในหรือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะค่ะ แล้ว เกิดการเกี่ยวข้องกันยังไง เกี่ยวข้องตรงนี้คือหมอภารับรู้ความรู้สึกดีๆใช่ไหมเข้ามาสู่ถึงอารมณ์ และเกิดการตัดสินใจว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่ปรารถนา เป็นสิ่งที่ปรารถนา มันก็เลยเกิดการสะสม สิ่งดีๆเนี่ยเข้าไปในจิต เพราะเรารับเอาแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นบวกเข้าไปในจิตนะเข้าไปในจิต มันเลยรู้สึกเหมือนความเกี่ยวข้องภายในจิตใช่ เป็นวงจรแห่งพลังดีๆเข้าในจิต พลังดีๆเข้าในจิต แล้วอะไรคะ เกิดมาเหมือนชดใช้ คือความรู้สึกดีๆตรงนั้นอะมันไม่สามารถที่จะเก็บไว้อยู่ข้างในคนเดียว เกิดการชดใช้ ชดใช้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ จากเหมือนเบื้องบน หรือเกิดจากจักรวาล หรือเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆ ให้เรา ชดใช้ในสิ่งที่กระทำ คือกระทำดีจากความรู้สึกตรงนี้ไง ฟังให้ดีๆนะ เพราะว่าสิ่งที่กระทำก็คือเหมือน มันเป็น สิ่งที่ดี มันเป็นมวลพลังที่ดี เกิดการชดใช้ ชดใช้ ถ้าเป็นการชดใช้กรรม นะ ถ้าเป็นการชดใช้กรรม หมอภาขอแทรกนิดนะ จากอดีตใช่ไหม หรือปัจจุบันเนี่ย มันก็จะทำให้เราเกิดมา คือมันจะวนนะ วนมาคือข้อที่หนึ่ง เกิดความรู้สึกอะไรคะ ที่แย่ เครียด กังวล หาความสุขไม่ได้ในชีวิต เห็นไหมคะ ถ้าเป็นกรรมไม่ดี แต่นี่หมอภารับรู้อะไรคะ รับรู้ความรู้สึกดีๆจากข้างใน มวลพลังที่ดีที่มันละเอียดใช่ เป็น ถ้าจะพูดถึงเหมือนอะตอมโปรตอนและก็นิวเคลียสคือมันเล็กๆยิ่งกว่านิวเคลียส พลังตรงนี้ เพราะ วิทยาศาสตร์บางครั้งยังไม่สามารถที่พิสูจน์ได้ เห็นไหมคะ มันมีมวลที่ละเอียด มันเป็นจุดนะ มันเป็นจุดนี่หมอภาจะให้ดูนะ มันเป็นจุดกลมๆเล็กๆ และก็แวดล้อมด้วยพลัง แสงนะ มันจะเป็นวงกลม แล้วแสงที่ห่างระยะออกมาก็เป็นเหมือนกับ หมอภาคิดว่าตรงนี้เป็นพลังของจักระ เพราะมันเป็นเหมือนสีที่ล้อม สีรุ้งนะ ที่ล้อมรอบ วงกลมขั้นสุดท้ายนะ มันเป็นวงจรของชีวิตนะ รอบสุดท้าย นี่คือความละเอียดของร่างกายนะ หลังจากนั้น สิ่งเหล่านี้นะ สิ่งที่หมอภาต้องชดใช้ มันทำให้หมอภาเกิดอะไรนะ เกิดสติและปัญญาขึ้น ไม่ใช่ว่าหมอภาจะฉลาดทุกเรื่องนะ หมอภาก็ต้องฝึกมาเรียนรู้ สิ่งที่หมอภาได้กระทำลงตรงนั้นอะเป็นการชดใช้ ที่หมอภาได้ พูดคลิปที่ผ่านมาคือหมอภากำลังเรียนรู้ หาจุด ที่มันว่าใช่จริงๆอะ ที่จะนำมา โฟกัสใช่ไหม นะให้กับคนที่สนใจ หรือกัลยาณมิตรทุกท่าน นะ ที่มีความรู้สึกหรือปรารถนาความสุขที่แท้จริง เราจะต้องกำความสุขที่แท้จริงนะมันก็วนเข้ามาสู่รอบหนึ่งที่หมอภาบอกคือความรู้สึกดีๆตรงเนี้ยหมอภาก็เลย เอาการรับรู้และความรู้สึกที่ดีๆเนี่ย แบ่งปันออกไปไง แบ่งปันออกไปนี่แหละค่ะ คือจุด เริ่มต้น ที่หมอภานำมาสอนในเรื่องของการเปิดตาที่สาม ขอให้เชื่อเถอะค่ะ ว่าหมอภามีความ มีอะไรดีๆอะไรหลายๆอย่างที่จะมานำเสนออย่างแน่นอน การเปิดตาที่สามทำให้คุณเห็นคุณค่าของชีวิตที่แท้จริง คุณจะมีชีวิตที่มีชีวิต ไม่ใช่คุณเน้นในเรื่องของการปฏิบัติและคุณยังรู้สึก การปฏิบัติ ต้องเรียบร้อยต้องหมิดมือ ต้องทำตัวให้เหมาะสม ไม่ใช่ค่ะ จงทำชีวิตของคุณให้มีชีวิต นั่นแหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริง ค้นหา และลงมือทำ ไปพร้อมๆกับหมอภานะคะ และพบกันค่ะจากใจค่ะ